นั่นตูดเหรอคะ
ค่ะหาของกินค่ะเราเพิ่งกลับจากดินเนอร์นะคะแล้วก็ไปนวดต่อแล้วก็
แล้ว อืม แล้วนี่จะทำอะไรคะเนี่ย
รู้จักไหมเนี่ย
จะกินอะไรคะเมื่อกี้กินไม่อิ่มเหรอคะ
ไม่ แป๊บนึง หาจานก่อน
โอเคไป
จาน นะคะ
ระวังตูดด้วยค่ะ
อะไรนะ เอาไว้ตรงนี้
อืม
กินเปล่า
กินทำเผื่อด้วย
กินอะไร กินส้ม
ฉันจะกินฉันอยากกินมะม่วงด้วยอ่ะ
ไม่มีมีดแล้วอุ้ยมันแข็งฉันว่ามันต้องเปรี้ยวๆนิดนึง
อยากกิน มันก็อมหวานอมเปรี้ยวไงคะ
หันหน้าไปดูโน่นยังไม่ต้องแพนกล้องไป
อืม ฉันเริ่มถ่ายไงฉันไปกดผิด
มันเป็นมีดตัดสเต็กอะ
สงสัยเราจะได้กินแค่แก้วมังกรแล้วแหละ มะม่วงฉันคงจะไม่ได้กินน่ะ
มาดู เอาเม็ดออกให้ฉันหน่อย
ไม่ค่ะ
นี
อื
่
ม
นี่ คือว่า
คือ เป็นตะหวานเนาะ
นี่ คือเป็นเละ
อยู่ที่คนหั่นแล้วแหละเธอ
ๆอุ้ย นี่คือสุดความสามารถแล้วนะ นี่
อืม เธออยากชิมมาก เธอคะ ฉันอยากกินเค้ก หยิบเค้กให้กินด้วย
นี่หรอ
ใช่เค้กช็อกโกแลต
เธอฉันจองกีวีฉันจองสตรอเบอรี่
เอาเลยค่ะ
เธอฉันจอง
อืม
ให้ฉันกินอะไรก่อน
ดูสิคะน่ากินไหมน่ากินมาก
มาฉันป้อน
3 นาทีแล้ว
เอาสัก 4 นาที
คลิปสอง
กินเค้กไหมคำต่อไป
เธอมันหวานมาก อร่อย
ฉันป้อน
เธอต้องหั่นเค้กก่อน
ต้องหั่นเหรอ
ใช่เขาจะหั่นเค้กเป็นหรือเปล่า
ไม่
หั่นไปเลยค่ะ
เอาก่อนเดี๋ยวก่อน Oh no oh
ถ้าเกิดเป็นเค้กโรงแรมระดับ5 ดาวที่นี่ก็เค้ก
ติดแต่ไม่อร่อย
ต้องอร่อยค่ะอันนี้เค้กระดับ5 ดาวคือทุกอย่างต้อง perfect
นี่ เอาจานให้ไหม
โอเค
เออ เอาจานให้
<laughs> นั่นตุ่นหรือว่ากะละมังเหรอคะ
ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ อะค่ะ คำแบบไงสวบเลยค่ะคำตาเหลือกเป็นไงบ้าง อร่อย
แป๊บนึงครีมมันเยอะ
อุ้ย
จริงๆแล้วอ่ะ เราต้อง ไม่ต้องเอาแช่ตู้เย็น
อ่า
มันจะได้ช็อกโกแลตจะได้นุ่มๆ อันนี้ช็อกโกแลตมันแข็ง
อืม ใช่ไหม
ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะใช้ได้หวาน
กินอะไร
จริงจังมันต้องทำสีชอบ ที่แบบเดิม ไม่ต้องเป็นอะไรคนเดียว
เปิดน้ำได้ปะ
มันผักขึ้นแน่
พอปิดกล้องเมื่อไหร่ฉันจะไปกินเค้ก อันนี้ต้องเหมือนแบบว่า <coughs> เป็นคนแบบไม่กินอาหารแบบนี้ต้องกินแต่แบบ
อันนี้เขาเรียกอะไร
เบอร์รี่
เบอร์รี่ตัดเลี่ยน
กินอันนี้กินสตรอเบอรี่ เจ้าของวันเกิดขอกินสตรอเบอรี่นะคะ อยากกินแจ่ว กุยแจ่วพริก แถมมือ อ้วนจนหน้าบานแล้ว
อุ้ยหอม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดึกแล้ว กินก่อน